อาจ้าหวัดดีจ้า เจอกันกับยายแสงอีกแล้วเด้อค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักสุขุสุขคนนะคะ มื้อนี้กับยายแสงก็บ่เว้าฮอดไผอีกดอกค่ะ เว้าฮอดน้องบอยศรีชัยน้องแอนอรดีของเฮาคือเก่านั่นล่ะ ศิลปินหมอลำในดวงใจของเฮาเนาะ พระเอกยืนหนึ่งนางเอกยืนหนึ่งของเฮาเนาะบ่ว่าสิเฮ็ดหยังเฮ็ดโมเมนต์อันใดออกมาก็น่ารักเบิดน่าฮักเบิดเนาะมื้อนี้เนาะนะน้องแอนอรดีกับน้องบอยศรีชัยเพิ่นก็ได้ไปทำการแสดงเนาะบัดนี้เพิ่นก็เว้าหยอกกันโอ้เป็นตาฮักเด้อเนาะเป็นตาฮักเป็นตาแพงอีหลีด้วยเพิ่นเว้าหยอกเมียเพิ่นเมียเพิ่นก็เว้าหยอกเพิ่นจังซี้นะมันเป็นตาฮักเป็นตาเบิ่งอีหลีซั่นเถาะ อยู่วัดหนองบอนสูงเนินโคราชบ้านข่อยพี่น้องเอ้ย ข่อยก็นึกว่าแต่ไปทำการแสดงอยู่ไสปานใดอยู่สูงเนินค่ะ โอ้ยพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สูงเนินนี่คือสิอาญะอยู่เนาะคือสิอาญะคือสิเต็มสนามคือสิเต็มเวทีล่ะข่อยว่าหน้าเวทีเด้อบ่แม่นเทิงเวทีค่ะเต็มหน้าเวทีแท้ๆล่ะค่ะคันน้องแอนกับน้องบอยไปทางใดนี่บ่ต้องห่วงค่ะอ่าบ่มีแฟนคลับ เอฟ ซี คนใดออกจากหน้าเวทีได้ดอกค่ะเพราะว่ามันม่วนค่ะมีแต่คือแบบ มันเร้าใจนะคะมันจะต้องออกมาเต้นอยู่หน้าเวทีข่อยนี่ก็หนีหน้าเวทีบ่ได้เด้อค่ะหนีลำโพงซ้ายบ่ได้ข่อยนี่ต้องฟ้าวไปตะเวียงตะเวนไปจองลำโพงซ้ายไว้ก่อนโอ้ยข่อยบอกไว้แต่เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ของข่อยอันซุ่มโคราชซุ่มสูงเนินนี่คือสิไปจองสาดตั้งแต่ เช้าตั้งแต่แปดโมงแล้วเนาะข่อยว่านี่เนาะคือจะบ่พาพลาดกันพลาดดอกเนาะเพราะข่อยบอกไปแล้วบอกล่วงหน้าไปแล้วเนาะโอ้เป็นตาฮักเป็นตาแพงอีหลีเด้ขนาดบ่สบายก็สู้เด้น้องแอนอรดีนี่สู้คักยอมรับว่าสู้อีหลี เพิ่นก็เพิ่นก็ออกตัวว่าเนาะบ่ค่อยสบายอันสามีเพิ่นก็ออกตัวเด้น้องบอยศรีชัยก็ว่าบ่ค่อยสบายปานใดไออยากคือเป็นไอเนาะคนเฮานี่มันไอไอมันก็เฮ็ดให้เสียงแหบเสียงแห้งเออแต่ว่าปานนั้นก็ยังเสียงดีอยู่คือเก่ายังเสียงเพราะไพเราะอยู่คือเก่ายังม่วนอยู่คือเก่าบ่มีโตจับได้อีกดอกค่ะสุดยอดอีกคือเก่านี่ล่ะ น้องบอยเพิ่นก็บอกว่าให้แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ส่งกำลังใจให้น้องแอนอรดีแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่เด้อเพิ่นว่าเนาะโอ้ยมาฟังเพิ่นเว้ากันนะจ้าแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนมาฟังเพิ่นเว้ากันนะมันเป็นตาฮักอีเด้บ่แม่นข่อยเว้าปากเป็นเด้ เป็นตาฮักเป็นตาแพงคักเด้มาฟังเด้อจ้ามาฟังมาฟัง
พรุ่งนี้หยุดเดี๋ยวฉีดยาให้ อีกหนึ่งผลงานเพลงขอพลังจากพี่น้องทุกๆท่านช่วยเติมแสงขึ้นมาบนเวทีนะครับใครมีแฟลชเปิดแฟลชโทรศัพท์เติมกำลังใจให้แอนอรดีแน่ จันท่านจันท่าครับใครเปิดแฟลช
เล่นต่อเลยค่ะ
พรุ่งนี้หยุดเดี๋ยวฉีดยาให้ อีกหนึ่งผลงานเพลงขอพลังจากพี่น้องทุกๆท่านช่วยเติมแสงขึ้นมาบนเวทีนะครับใครมีแฟลชเปิดแฟลชโทรศัพท์เติมกำลังใจให้แอนอรดีแน่ จันท่านจันท่าครับใครเปิดแฟลช
เล่นต่อเลยค่ะ
พรุ่งนี้หยุดเดี๋ยวฉีดยาให้
เป็นจั่งใดเป็นตาฮักบ่ค่ะ
อีกหนึ่งผลงานเพลงขอพลังจากพี่น้องทุกๆท่านช่วยเติมแสงขึ้นมาบนเวทีนะครับใครมีแฟลชเปิดแฟลชโทรศัพท์เติมกำลังใจให้แอนอรดีแน่ จันท่านจันท่าครับใครเปิดแฟลช
เล่นต่อเลยค่ะ
พรุ่งนี้หยุดเดี๋ยวฉีดยาให้
เบิ่งแฟนเพลงกรี๊ดแฟนเพลงกรี๊ด เอฟ ซีทั้งหลายเพิ่นกรี๊ด
อีกหนึ่งผลงานเพลงขอพลังจากพี่น้องทุกๆท่านช่วยเติมแสงขึ้นมาบนเวทีนะครับใครมีแฟลชเปิดแฟลชโทรศัพท์เติมกำลังใจให้แอนอรดีแน่
ฟังให้ หลายๆรอบเด้อค่ะ
จันท่านจันท่าครับใครเปิดแฟลช
เล่นต่อเลยค่ะ
พรุ่งนี้หยุดเดี๋ยวฉีดยาให้
เห็นบ่จ้าเห็นบ่
อีกหนึ่งผลงานเพลงขอพลังจากพี่น้องทุกๆท่านช่วยเติมแสงขึ้นมาบนเวทีนะครับใครมีแฟลชเปิดแฟลชโทรศัพท์เติมกำลังใจให้แอนอรดีแน่ จันท่านจันท่าครับใครเปิดแฟลช
เล่นต่อเลยค่ะ
พรุ่งนี้หยุดเดี๋ยวฉีดยาให้
เห็นบ่ค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็สิเห็นแล้วเนาะน้องบอยศรีชัยเพิ่นเป็นตาฮักขนาดใดเป็นห่วงเมียเพิ่นขนาดใด เบิ่งเอาเนาะโอ้ยเห็นน้องแอนไอแน่เพิ่นก็บอกว่าพรุ่งนี้หยุดเดี๋ยวฉีดยาให้พุ่นน่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็พอใจหลายเฮว่าซั่นม่วนว่าซั่นโอ้ยนี่ล่ะเนาะคนที่เพิ่นฮักกันอีหลีฮักกันจริงใจเนาะเป็นห่วงกันห่วงใยซึ่งกันและกันพ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ทุกผู้ทุกคนก็เป็นห่วงน้องแอนพากันคอมเมนต์เข้ามาแบบรัวๆๆๆส่งกำลังใจให้หายให้หายให้เสียงหายเร็วๆอย่าให้มีไออย่าให้เป็นอีหยังพุ่นแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ส่งกำลังใจมาให้เต็มรัวๆอ่า รัวๆคักเลยล่ะบ่แม่นบ่แม่นธรรมดาเลยค่ะ บ่แม่นธรรมดาเลยล่ะค่ะสุดยอดอีหลีความเป็นห่วงเนาะความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนี่ในอ่าคู่ชีวิตของน้องบอยศรีชัยน้องแอนอรดีนี่โอ้ยเพิ่นเป็นตาฮักอีหลีเด้เออเป็นตาฮักเป็นตาแพงนี่ล่ะเนี่ยเพิ่นบ่ปล่อยให้กันแบบ ไอ้ให้กันไอ้แบบบ่สบายจนไอ้เบิ่งอ่าบ่สบายจนว่าคักเหมือนหยังนะเพิ่นก็ดูแลกันแบบเป็นอย่างดีอ่าให้คำให้กำลังใจกันเป็นอย่างดีนี่ล่ะความน่าฮักของเพิ่นทั้งคู่นี่แฟนคลับ เอฟ ซี ถึงบอกว่าทั้งหล่อทั้งสวยทั้งน่ารักนี่ล่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนจังได้ชมชื่นชมแบบพอใจแฮงหั่นเถาะเนาะแล้วคำเว้าคำจานี่โอ้ ยก็เฮ็ดให้แฟนคลับ Fc พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนี่กรี๊ดลั่นสนามเนาะอืมนี่ก็นี่ล่ะเพิ่นก็เฮ็ดให้เฮานี่มีความสุขแฟนคลับ Fc หลายๆผู้หลายคนก็มีความสุขชาวอำเภอสูงเนินนี่โอ้ยตำบ้านหนองตะไก้นี่บ้านนากลางบ้านหนองบอนหนองแวงหนองหยังนี่คือสิมีความสุขแฮงหลายเนาะได้เบิ่งอันหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยศรีชัยอันซ้อแอนอรดีนี่คือสิมีความสุขคักเนาะอ่าขนาดสองงานเพิ่นเด้เมื่อวานนี่น้องแอนน่ะอ่าไปงานเสรีการไฟฟ้าแล้วก็ไปงานวัดหนองบอนอีกบ่แม่นธรรมดาเด้อจะบ่ให้เสียงหายเสียงบ่มีมันเป็นไปบ่ได้มันเสียงมันก็ย่อมอ่าเนาะคือคนมันบ่ได้พักผ่อนเนาะอ่าร่างกายบ่ได้พักผ่อนเสียงก็บ่ได้พักแม่นบ่ล่ะมันก็ต้องย่อมมีอ่าเสียงแหบเสียงแห้งแน่แฟนคลับ Fc ก็คงสิเข้าใจคงสิอ่าเห็นใจอยู่ดอกเนาะมื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารมาเว้าสู่แฟนคลับ Fc ฟังส่ำนี้ล่ะค่ะโอ้ยดีใจหลายเห็นน้องบอยเพิ่นเว้า take care เมียเพิ่นนี่ดีใจแฮงแท้ๆมาเป็นกำลังใจให้น้องบอยศรีชัยน้องแอนอรดีตลอดไปเด้อค่ะขอให้เฮงๆๆปังๆตลอดไปตลอดกาลไปทางใดก็ให้มีแต่คนฮักตลอดกาลแบบซี้ล่ะเพราะว่าเป็นศิลปินหมอลำผู้ดีที่น่ารักค่ะมื้อนี้ยายแสงก็ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อหากผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าสวัสดีค่ะ